ลมมาเดี๋ยวเพนะคะ
และคนข้างเคียงด้วย
ค่ะ
นะ
อ้าวไปพี่รัชพลค่ะ อยู่ในสายแล้วพี่รัชพล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณถนอมคุณจิมมี่
สอบถาม ค่ะ เรื่องการโอนที่ดินเหรอคะ
ค่ะ
อืม มีปัญหาอะไรคะ
คือ คือผ่อนผ่อนกับแบงก์อยู่เงี้ยตอนนี้ผ่อนผ่อนหมดแล้ว ก็ไปเท เทเสร็จแล้วก็เอาโฉนดมาให้น้องสาวไว้ แต่ไปมาน้องสาวไม่ได้ไม่ได้ไปโอน นี่ผ่านมาสักยี่สิบกว่าปีแล้ว จะมีอะไรเปล่าครับ
อืม
ธนาคารเขาจะยังไงเปล่า อยากจะทราบตรงนี้ครับว่า ไม่ยี่สิบปีแล้วไม่ได้พอไม่ได้ไม่ได้โอน
ตอนนี้เป็นเป็นชื่อ
สัญญา สัญญาผ่อนจำนองกับธนาคารเนี่ยอันนี้มันผ่อนมันก็เรียกจำนองอะนะผ่อนบ้านกับธนาคารเนี่ยจำนอง
อืมจำนองไว้แล้วก็ผ่อนกับธนาคารค่ะ
ใช่ คุณรัชพลเป็นคู่สัญญาเองไหม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็นคู่สัญญาเองเนี่ยคุณรัชพลไปติดต่อธนาคารธนาคารนั่นแหละครับรับโอนมาเองเลยครับรับโอนเองครับ ทีนี้อย่างนี้เนี่ยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณบอกว่าคุณให้น้องรับโอนเนี่ยคุณให้น้องเนี่ยคุณให้น้องไปยังไงคุณให้เขาไปรับอยู่ๆให้น้องไปรับโอนมาจากธนาคารคุณไปเซ็นมอบอำนาจกันอะไรยังไงกันแล้วหรือยังอ่ะ
คือวันที่มียอดเหลือหกหกหมื่นกว่าบาท คือน้องสาวเขาเป็นคนออกเท
อืม
เทโอน คือก็เลยไปไปโอนไอ้ไปเทไปเทเสร็จเรียบร้อย ก็เอาโฉนดเอาใบ
อืม
เท เทหนี้หมดแล้วหกหมื่นกว่าบาทก็มาให้น้องสาวไว้
ปิดหนี้ให้
อืม ค่ะ
เออแต่ว่าเขาก็ถึงวันนี้เขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับโอนไปเป็นชื่อเขาใช่ไหม
ใช่ครับเขาเขาไม่ได้ไปทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำเขาอายุเท่าไหร่แล้วน้องสาวอ่ะ
ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วครับ
อื
อ๋องั้นเลิกพูดเรื่องน้องสาวก็เป็นเรื่องของคุณรัชพลนะทีเนี้ยคุณลุงอ่ะลุงอายุเท่าไหร่อ่ะ
ม ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดครับ
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดและมีน้องมีใครอีกไหมที่จะโอนต่อหรือว่าต้องกลับมามีลูกมีหลานไหม
ก็มี มีพี่น้องอีกสองคน
อืม คุณลุงไปติดต่อธนาคารนะครับแล้วคุณลุงโอนมาเองครับเพราะยังไงก็ต้องโอนกลับมาเองครับไม่งั้นถ้าลุงเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งนะนะทรัพย์นี้
อืม
ยุ่งเลย
ใช่ค่ะ
อืมทายาทต้องไปสืบทรัพย์กันน่ะ
อืมว่ามันยังไม่ได้รับการโอนมาเนาะ
ใช่ใช่ใช่ลุงลุงไปโอนมาครับไปติดต่อธนาคารแล้วครับคุณลุง
นะคะ ให้ลูกหลานพาไปเนาะคุณลุงเนาะ
แล้วมันนานไปยี่สิบปีแล้วธนาคารเขาจะเล่นแง่อะไรไหมฮะ
โอ้ไม่ไม่เล่นละครับเหมือนกับเหมือนกับลุงฝากเงินไว้กับธนาคารผ่านไปกี่ปีนะก็ยังต้องเก็บเงินไว้ลุงอะเมื่อลุงไปยกเว้นว่ามีมีฮะ
เขาต้องมีประวัติอยู่แล้วเนาะใช่ไหม คะ
มีเงินที่อยู่ในบัญชีธนาคารแล้วก็เจ้าของบัญชีตายไปโดยที่ทายาทไม่รู้นี่เยอะนะ
เหมือนกันจะมีเหมือนกันเยอะมากเหมือนกัน
มีครับมีครับ เงินนี้ตกเป็นของแผ่นดิน
เหรอคะพี่หนอมเขามีจำกัดไหม
เมื่อก่อนตอนแรกผมคิดว่าธนาคารจะได้ไปเนาะเพราะว่ามันจะมีเงินพวกนี้เยอะนะที่ว่าทายาทไม่รู้ไง
ค่ะ อืม อืม
นะครับถึงรู้ก็บางทีก็ เงินไม่มากก็ไปจัดการยุ่งยากเรื่องทรัพย์มรดกต้องโอ้ยุ่งยากบอกไม่เอาดีกว่า
ก็ไม่ไม่ต้องไปสนใจ เออ
อ่าถ้าทรัพย์เยอะๆก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยคุณลุงไปติดต่อธนาคารลุงจดเบอร์นี้ไปเบอร์หนึ่งครับลุง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งสามครับคุณลุง
หนึ่งสองหนึ่งสาม
แบงค์ชาติเนาะ
อ่าจดเบอร์นะหนึ่งสองหนึ่งสามเป็นศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยคุณลุงโทรไปก่อนได้ครับคุณลุงโทรไปที่เบอร์หนึ่งสองหนึ่งสามบอกว่าสวัสดีครับผมนายรัชพลนามสกุลนี้ครับผมอยากให้ทางศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม ค่ะ
ช่วยตรวจสอบบัญชี จำนองบ้านที่ดินของผมนะครับทำไว้เมื่อปีไหน นะครับบัดนี้ผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วผมยังไม่ได้ไป ไถ่ถอนจำนองนะครับโดยที่ปิดบัญชีไปหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ไถ่ถอนจำนองเนี่ยท่านช่วยตรวจสอบให้ผมทีได้ไหมครับแล้วผมจะได้ไปไถ่ถอนจำนองเดี๋ยวเขาจะแล้วแบงก์ชาติเนี่ยศูนย์เนี่ยเขาจะติดต่อกับธนาคาร
อืม
ธนาคารที่ลุงเป็นคู่สัญญาอยู่
ค่ะ
นะครับคุณลุงครับ
ครับเออคุณถนอมครับขอถามเรื่องพรากผู้เยาว์อีกเรื่องเนี้ย
มาไปตั้งไปง่ายขนาดนี้เลยเรื่องนี้เข้าใจแล้วเหรอ
เข้าใจนะครับหนึ่งสองหนึ่งสาม
อ่าทีนี้พรากผู้เยาว์พรากผู้เยาว์ลุงไปพรากเขาหรือใคร
หลานเนี่ยหลาน
หลานนึกว่าลุงอะนะ เออหลานไปหลานหลานอายุเท่าไหร่
แล้วทีนี้ ก็ยี่สิบฝ่า
ยี่สิบกว่าผู้เยาว์อายุเท่าไหร่
ยี่สิบกว่า
ผู้เยาว์ยังไม่ไม่ถึงสิบแปดเลย
อย่าบอกไม่ถึงสิบแปดอ่ะสิบสองก็ไม่ถึงสิบแปดเหมือนกัน
อืมระบุอายุได้ไหมคะ
ผู้เยาว์เกินสิบห้าแล้วยัง
เกินแล้วครับประมาณสิบสิบเจ็ด
สิบเจ็ดอ่าทีนี้พรากไปใช้จากบิดามารดานี้ได้เจอข้อหานี้ได้แต่ว่าข่มถ้าเขายินยอมก็ไม่เจอข้อหาข่มขืนนะแต่ถ้าไม่ยินยอมอายุเท่าไหร่ก็ข่มขืน แต่ถ้าอายุเกินยี่สิบไม่พรากผู้เยาว์เพราะว่าตัวเองเป็นนิติบุคคลแล้วแต่ถ้ายังไม่ถึงยี่สิบก็พรากไปใช้จากบิดามารดา
ค่ะ
อ่าทีนี้ลุงจะถาม
ตอนนี้เขาเขา เขาเรียกเขาเรียกแสนห้า
แสนห้าค่าสินไหม
อืมก็เจรจากันได้นี่ลุงเรื่องนี้ตกลงยอมความได้ครับลุงเพราะว่าเด็กมันโตเด็กโตแล้วผู้เสียหายถ้าเขายินยอมโตแล้วแต่พ่อแม่เขาไม่ยอมเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียก
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเขาไม่ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวเขาก็ฟ้องศาลตัดสินนะลุงนะเอาละ
อืม นะคะคุณ
มี
ลุง
ลุง
ครับ
นะคะ
เอาแค่นี้นะลุงนะ
ค่ะ